มีอะไรน่าโกรธอย่าโทษเขา ต้องโทษเราว่าใจไม่เข้มแข็ง เรื่องน่าโกรธแม้ว่าจะมาแรง ถ้าใจแข็งเหนือกว่าชนะมัน จงมองโลกให้เห็นเป็นความว่าง มีสติทุกทางที่เคลื่อนไหว ถอนความเห็นเป็นตนให้พ้นใจ มัจจุราชจักไม่มองเห็นแล กราบสวัสดีครับ ท่านผู้ชมผู้ฟังและท่านผู้ติดตาม channel อานนท์เล่าเรื่องที่เคารพรักทุกท่าน กลับมาพบกับกระผมอีกเช่นเคย อานนท์ กับเรื่องราวของธรรมะ นิทาน ตำนานเรื่องเล่า พร้อมทั้งข้อฉุกคิด คติธรรมสอนใจ หลักธรรมที่ใช้ในการดำเนินชีวิต มาพูดคุยทำความเข้าใจให้ท่านผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกันอีกครั้งนะครับ ในครั้งนี้ผมก็ขออนุญาตหยิบยกนำเสนอหัวข้อเรื่อง คนที่เคยทำไม่ดีกับเราไม่จำเป็นจะต้องไปแช่งเขา สักวันกรรมจะทำงานของมันเอง ท่านผู้ฟังครับ ถ้าพูดถึงคนคนหนึ่งที่จะสามารถแช่งใครสักคนได้ ก็ต้องมีความอาฆาตพยาบาท คิดมุ่งร้าย คิดเบียดเบียน ก็จึงทำให้จิตมีอกุศลเจตนา และก็ถือว่าจัดเป็นกรรมชั่ว ซึ่งจะทำให้ตัวตนตัวของคนที่ทำนั่นแหละครับ ที่จะเป็นผู้เดือดร้อนเองในภายหลัง ส่วนคนที่โดนแช่งเขาไม่รู้ไม่เห็นอะไรกับเรา และยิ่งถ้าหากว่าเขาได้รู้แล้ว แต่ก็เฉยๆ หรือให้อภัยเสีย ก็จะกลายเป็นคนโดนแช่งจะได้บุญเสียอีก นั่นก็เป็นเพราะเขาได้ทำชั่วคนละเวลากับที่เราสาปแช่ง กรรมมันคนละอย่างกัน ก็จึงต้องขออนุญาตเรียนว่าในทางที่ดีนั้นเพื่อให้ได้ประโยชน์ แทนที่เราจะสาปแช่งเขา ก็จงถือโอกาสให้อภัยเขาเสียเถิดครับ เพราะถ้าหากว่าเราทำเช่นนั้น ก็จะยิ่งเป็นบุญกุศลแก่ตนเอง และเรื่องของการสาปแช่งนี้ หากคนคนนั้นเป็นผู้ที่มีคุณธรรมมาก่อนอยู่แล้ว เป็นผู้ที่มีสัจจะ มีศีล มีบุญบารมีแก่กล้า เป็นบุคคลที่มีอำนาจที่จะให้พรคนได้อย่างมากมายมหาศาล ถึงขนาดที่ว่าสามารถจะพลิกชีวิตของคนคนหนึ่งให้เจริญรุ่งเรืองเป็นมหาเศรษฐี และถ้าหากว่าคนคนนั้นได้สาปแช่งขึ้นมา ก็คงจะเป็นเรื่องที่น่ากลัวมาก ผลแห่งวาจาสิทธินั้นก็จะแรงมาก แต่ถ้าว่าในความเป็นจริงแล้วนั้น คนธรรมดาไม่มีอำนาจจิตขนาดนั้น และในเหล่าบุคคลที่จะสามารถทำเช่นนี้ได้ ก็คงจะมีแต่พระพุทธเจ้า พระอรหันต์ พระอริยสงฆ์ที่มีอำนาจจิตสมาธิมากๆ ซึ่งก็เป็นเรื่องที่เป็นไปได้ยากที่ท่านเหล่านี้จะไปสาปแช่งใคร นอกเสียจากว่าจะเป็นเหล่าดาบสนักพรตผู้ทรงอภิญญา ซึ่งยังอยู่ในวิสัยของโลกิยธรรมยังไม่พ้นไปจากโลก ที่ยังไม่อาจจะพ้นจากอำนาจของความรัก ความโลภ ความโกรธ และความหลงไปได้ และถ้าหากว่าจะพูดถึงบุคคลที่เป็นปุถุชนคนธรรมดาเช่นเราท่าน ก็ไม่อาจที่จะมีอำนาจไปบีบคั้นธาตุขันธ์ของผู้อื่นให้แตกดับได้ ฉะนั้นแล้วเราจึงไม่จำเป็นที่จะต้องไปใส่ใจมาก หากว่าคนอื่นทำไม่ดีกับเรา คิดไม่ดีกับเรา ก็ขอให้เราจงได้อโหสิให้เขาไปเถิด ก็เพื่อที่จะเป็นการตัดเวรตัดกรรม อโหสิกรรม ให้อภัยต่อเขา ก็จะยิ่งเป็นมหาบุญ เป็นกุศลบารมี ที่จะบังเกิดกับตัวของเราเอง ก็ขอให้เรานั้นได้ทำความเข้าใจไว้ว่า คนที่ทำไม่ดีนั้น เขาก็จะต้องได้รับผลของกรรมที่ตัวของเขาเองได้ก่อไว้ ไม่วันใดก็วันหนึ่งครับ ท่านผู้ฟังครับ ในโอกาสนี้ผมก็ขออนุญาตนำเสนออีกสักหนึ่งหัวข้อ ที่เห็นว่ามีหลายต่อหลายท่านที่มีความสงสัย และได้สอบถามกันเข้ามาจำนวนไม่น้อย ก็คือคำถามที่ว่า ถ้าเกิดว่าในบางครั้งเราจำเป็นที่จะต้องโกหก เพื่อที่จะให้คนคนหนึ่งเกิดความสบายใจ โดยไม่มีเจตนาร้าย จะถือว่าบาปแค่ไหน และถือว่าได้ล่วงศีลในข้อมุสาไปแล้วหรือเปล่า ท่านผู้ฟังครับ เมื่อพูดถึงเรื่องของการโกหกที่เป็นการผิดศีล ถ้าโกหกเพื่อความสบายใจจะบาปแค่ไหน ศีลห้านี้ก็เป็นพื้นฐานที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์ได้ทรงสั่งสอนให้พุทธศาสนิกชนทุกคนได้ยึดถือปฏิบัติเป็นหลักของชีวิต เพื่อที่จะสามารถทำให้เราอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างสงบสุข มีความสุขและความปลอดภัย และในชีวิตของบุคคลที่จะเรียกว่าถือศีลนี้ ก็คือผู้ที่มีปกติในศีลโดยเจตนา และศีลห้านี้ก็คือสิ่งที่สามารถวัดความเป็นปกติของมนุษย์ ก็เชื่อว่าก็คงจะมีหลายๆท่านที่ได้เข้าใจคลาดเคลื่อน ว่าศีลนี้คือข้อห้าม ถ้าจะกล่าวกันจริงๆแล้วนั้น คนที่รักษาศีลไม่ใช่คนที่ถูกห้ามให้ทำนู่นทำนี่ แต่เป็นคนที่มีเจตนางดเว้นจากการกระทำทั้งทางกาย วาจา และที่จะสร้างความเดือดร้อนให้แก่คนเสียมากกว่า แต่ก็เข้าใจว่าก็ด้วยยุคสมัยที่เปลี่ยนไป ก็จึงได้ทำให้หลายต่อหลายคนในยุคสมัยปัจจุบันนี้ ได้พากันห่างไกลจากศีลในข้อพื้นฐานอย่างศีลห้าเข้าไปทุกที และไม่ว่าจะเป็นการห้ามฆ่าสัตว์ ห้ามลักขโมย ห้ามประพฤติผิดในกาม ห้ามพูดเท็จ ห้ามดื่มสุราของมึนเมา และยิ่งโดยเฉพาะในศีลข้อที่ 4 มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ซึ่งท่านก็ได้หมายถึงการที่ได้ละเว้นจากการพูดปด งดเท็จ พูดเพ้อเจ้อ พูดไม่อยู่กับร่องกับรอย ซึ่งศีลในข้อนี้ หลายต่อหลายคนในยุคปัจจุบันนี้ก็แทบจะสามารถรักษาไว้ไม่ได้ แล้วถ้าหากจะถามว่าจะต้องพูดแบบไหนจึงจะไม่ผิดศีลในข้อที่ 4 และสิ่งที่สงสัยกันว่าการที่ต้องโกหกบอกปัด เพราะไม่ต้องการที่จะบอกไปตรงๆให้เสียน้ำใจหรือพูดเพื่อให้สบายใจ พูดคุยเล่นๆหรือการหยอกล้อแบบแรงๆ โดยที่ไม่ได้ตั้งใจหรือมีเจตนา จะถือว่าผิดศีลในข้อที่ 4 หรือไม่ ก็ต้องขออนุญาตเรียนกับท่านผู้ฟังให้ได้เข้าใจอย่างนี้นะครับ ก็อย่างที่ได้เรียนกับท่านผู้ฟังไปแล้วว่า ศีลข้อที่ 4 นั้นก็คือการละเว้นจากการพูดปด พูดโกหกต่างๆ รวมไปถึงการพูดจาส่อเสียดไร้สาระเพ้อเจ้อ หรือพูดเพื่อทำให้คนอื่นเข้าใจผิด ทั้งหมดทั้งมวลไม่ว่าจะกรณีใด ก็ถือได้ว่าเป็นการผิดศีลในข้อที่ 4 ไปแล้วทั้งสิ้นครับ ส่วนจะถือว่าผิดมากหรือผิดน้อยนั้น ก็ขึ้นอยู่กับเจตนาของเราในตอนนั้นครับ ชื่อว่าการโกหกนั้นไม่ว่าจะอย่างไรก็คือผิดทั้งสิ้นครับ ไม่ว่าจะโกหกเพื่อความสบายใจ แม้จะไปแยกให้มีการโกหกสีขาว สีดำ หรือการบอกว่าใช่ ทั้งที่จริงแล้วไม่ใช่ และไม่ว่าจะเพื่ออะไรนั้นก็เป็นการโกหกทั้งสิ้น เป็นการโกหกอยู่ดี ไม่ว่าเราจะยกเหตุผลใดๆมาอ้าง ก็หนีไม่พ้นจากการผิดศีลด้วยกันทั้งนั้น ก็อย่างที่ได้เคยเรียนไปแล้วว่า ศีลข้อนี้เป็นข้อที่พุทธศาสนิกชน รักษากันได้ยากที่สุด ฉะนั้นแล้ว ถ้าตัวของเราไม่อยากที่จะผิดศีล ก็จะต้องมีสติ คิดให้ดีก่อนที่จะพูดเสมอ ตั้งมั่น ระวังจิต ระวังใจ พูดแต่ในส่วนของความเป็นจริง หรือถ้าจำเป็นจริงๆ ก็เลือกที่จะไม่พูดดีกว่าการโกหก ถ้าทำได้แบบนี้แล้ว อย่าว่าแต่ศีลข้อเดียวเลยครับ ไม่ว่าจะศีล8หรือศีล10ก็ย่อมรักษากันได้อย่างแน่นอนครับ ก็ขอให้ทุกท่านได้พิจารณาด้วยสติ ด้วยปัญญา ด้วยภูมิธรรม ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกท่านทุกคนครับ และก็มาถึงช่วงของข้อคิดข้อธรรมส่งท้ายอีกเช่นเคยครับ กับสาระความรู้ ข้อฉุกคิด คติเตือนใจ นำมาพูดคุยในตอนท้ายก่อนจากกันอีกครั้ง ในครั้งนี้กับหัวข้อเรื่อง นิสัยที่ควรลดละเลิก เพราะเมื่อใครก็ตามได้อยู่ใกล้คนที่มีนิสัยแบบนี้ ก็จะรู้สึกรำคาญและเบื่อหน่ายครับ และนี่ก็คือนิสัยที่ควรจะลดละ หรืออาจจะเพลาๆลงบ้าง ถ้าตัวของเรานั้นลดละเลิกนิสัยเหล่านี้ลงไปได้ เชื่อว่าคนรอบข้างเราหลายๆคนนั้น ก็คงจะมีความสบายใจขึ้น และก็อาจจะสามารถลดจำนวนของคนที่เกลียดเราลงไปได้เยอะพอสมควรครับ อย่างแรกนั้นก็คือนิสัยของการขี้ประชด ไม่ว่าจะเป็นการที่ตัวเรานั้นพูดจากระแทกแดกดัน หรือเป็นการทำตัวประชดประชัน เพื่อที่จะเรียกร้องความสนใจ ซึ่งก็เป็นอะไรที่จะทำให้คนรอบข้างนั้นมีความเบื่อหน่ายและรำคาญเราเป็นที่สุดครับ เรื่องต่อมาก็คือการชอบสั่งสอนผู้อื่น ก็คือในบางครั้งการที่ตัวเรานั้น มักจะทำตัวเป็นผู้ที่รู้ไปซะทุกเรื่อง ก็คือการที่ชอบคิดว่าตัวเองนั้นฉลาดเหนือใคร และไม่ว่าใครจะทำอะไรนั้น ก็จะส่ายหน้าดูไม่เข้าท่าไปเสียทั้งหมด และก็มักที่จะชอบเข้าไปจุ้นจ้านกับชีวิตของผู้อื่น ก็คือการไปบอกว่าเขาจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ ถึงจะดีถึงจะถูกต้อง คือจะต้องคิดต้องทำในแบบที่เราคิดเท่านั้น ถ้าใครก็ตามที่ยังมีนิสัยแบบนี้ ก็จะทำให้คนรอบข้างนั้นมีความอึดอัดลำบากใจเป็นที่สุดครับ นั่นก็เพราะโดยปกติทั่วไปของมนุษย์คนเราโดยมากนี้ ก็ไม่ชอบที่จะให้ใครนั้นมาอบรมสั่งสอนตนเอง ซึ่งก็เป็นวิสัยโดยธรรมดาโดยปกติทั่วไปอยู่แล้ว นิสัยต่อมาที่เรานั้นควรที่จะเลิกให้ได้ ก็คือนิสัยของการช่างติช่างวิจารณ์ นั่นก็เพราะว่าไม่มีผู้ใดที่มักจะชอบให้ผู้อื่นติเตือน โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่ตัวเรานั้นไปติเตือนเรื่องของผู้อื่น ว่าเขาไม่ดีอย่างนั้นอย่างนี้ หรือการที่เรานั้นไปวิพากษ์วิจารณ์ผู้อื่น ว่าเขาทำอะไรก็ไม่ถูกไปเสียหมด ก็ต้องขอบอกไว้เลยว่า นิสัยอย่างนี้นั้น นอกจากว่ามันจะไม่ก่อประโยชน์อะไรแล้ว ก็มีแต่จะสร้างศัตรูให้กับตนเอง และก็จะทำให้คนรอบข้างเรานั้น ก็คอยที่จะเกลียดเราไปด้วยครับ และก็ได้จบลงไปกับเรื่องราวของข้อคิดข้อธรรม สาระความรู้ทั้งหมด ที่ผมได้นำมาเสนอท่านผู้ฟังในวันนี้ ก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า สิ่งที่ผมได้นำเสนอไปนี้ จะเป็นประโยชน์ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังนั้น ได้นำไปประยุกต์ปรับใช้ ให้เหมาะสมกับแนวทางและหลักการในการดำเนินชีวิตของท่าน ให้เกิดประโยชน์ต่อทั้งตัวท่านเองและคนรอบข้าง ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับดำเนินมาถึงตอนท้ายนี้ ผมก็ขออำนวยอวยพร ให้ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาจนถึงท้ายที่สุดนี้ ผู้มีหิริโอตตัปปะ ผู้มีความละอายชั่ว เกรงกลัวต่อบาป ผู้แสวงหาคุณงามความดี ผู้ใฝ่ศีลใฝ่ธรรม ทุกท่านทุกคน ขอจงได้ประสบพบเจอ แต่ความสุขสิริสวัสดิ์พิพัฒนมงคล ขอความเจริญงอกงามในอริยญธรรม ความสงบเยือกเย็นแห่งจิตแห่งใจ และความผาสุกทุกประการ ขอจงได้บังเกิดมี แก่ท่านผู้ชมผู้ฟังทุกท่านทุกคนนะครับ สุดท้ายนี้ หากว่ามีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่ขาดตกบกพร่อง ผิดพลาดตกหล่นประการใด กระผมอานนท์ก็ต้องกราบขออภัยท่านผู้ฟังไว้ณที่นี้ด้วย หากว่าท่านผู้ชมผู้ฟัง รับชมรับฟังแล้วชื่นชอบ ก็สามารถกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับกระผมอานนท์ได้ และสามารถกดที่รูปกระดิ่ง เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ๆของกระผมอานนท์ได้ก่อนใคร สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ต้องขอลากันแต่เพียงเท่านี้ พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้า โปรดรับการขอบพระคุณจากกระผมอานนท์ขอบพระคุณครับ